ยัง
รู้ยัง
รู้แล้ว
ถ้ายังไม่รู้ผมชื่อกิตติน
ถ้าพี่กิตตินเห็นคลิปนี้
ผมรักพี่
นี่เป็นพี่เขาอีกไปเรียก
เป็นไงบีมเสร็จแล้ว
บีมเสร็จแล้ว จอย
เยอะไหมคะจะจำหมดไหมเนี่ย
จำไม่หมดแต่ว่าเราทำได้ ช็อตสุดท้ายฉันเห็นมีใครมีแบบ มันรู้สึกยังไงมันรู้สึกยังไง
สวัสดีครับผมเจเลอร์นะครับตอนนี้อยู่กับช่อง PewiiMar ทุกคนอาจจะงงว่าพี่ปิวหายไปไหนพี่ปิวไม่ได้หายไปพี่ปิวอยู่นี่
อยู่นี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาเปิด vlog ปิว feel joy ๆนะคะแต่วันนี้เราอยู่ในหัวข้อของ Qwin Hideout Showcase วันนี้เราจะพามาดูแบบเบื้องลึกเบื้องหลังใดๆว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้มาแต่งหน้าทำผมนะคะอยู่บริเวณใกล้ๆงานตรงนี้แต่ว่าตอนนี้กำลังจะเดินไปบริเวณงานเพื่อไปแบบเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าบรรยากาศตรงลิโดจะเป็นยังไงไป
เจอ
เป็นยังไงบ้างคะคุณพล
ครับทุกอย่างยังอยู่ใน timing ที่ดีฮะ อาจจะอากาศแบบว่าอบอ้าวบ้างเพราะว่าศิลปินเขา hot เพราะว่าวันนี้เขามาแบบชุดแบบมอมๆหน่อย
มันหลุมหลบภัย
มอมแบบติด glam
เฮ้ย
เอ้ย
อาจารย์ตอนนี้คิดว่าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่แฟงจะพาไป standby ที่ลิโดจะเป็นยังไง ไปดู ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณห้องพักศิลปินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องกินข้าวนะคะเพราะวันนี้ต้องรันยาวตั้งแต่6 โมงจนถึง4 ทุ่ม4 ทุ่มพอไม่ถึงตี 2นะคะถึง4 ทุ่มพอเท่านั้นนะคะวันนี้ก็มีข้าวกล่องที่พี่เบนเตรียมไว้ให้นะคะทุกคนเดี๋ยวพอกินเสร็จจุดแจงอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ศิลปินคนไหนพร้อมแล้วบ้างเริ่ม
ไปไหนต่อคะแม่
เดี๋ยวจะไป brief นะคะที่ห้องอื่นๆก่อนกับศิลปินวงอื่นๆว่ามีอะไรยังไงบ้างนี่ไปกับคุณพลดนะคะ ไปค่ะ อันนี้เป็นโซ
สุด
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบีบเสร็จแล้ว
บีบเสร็จแล้ว จอย
เยอะไหมคะจะจำหมดไหมเนี่ย
จำไม่หมดแต่ว่าเราทำได้ สวัสดีครับ
พ่อแม่ผมออกทีวีแล้วครับ
อันนี้เป็นช่อง YouTube ด้วยค่ะ
ผมยังนะผมอยู่ในจอสี่เหลี่ยมแล้วครับ
วงแรก
วงสอง
วงแรก
วงแรกจุดสอง
อ๋อ รู้ตามทันยัง
รู้ยัง
รู้กันยัง
รู้ยังรู้แล้ว
ถ้ายังไม่รู้ผมชื่อกิตติน
ถ้าพี่กิตตินเห็นคลิปนี้
ผมรักพี่
และนี่คือโปรเจกต์มัน
ครับขอโทษนะครับที่ผมไม่ไป
เธอว่าทั้งสองคนเป็นยังไงบ้าง
ฝืด
เอาฝากเพลงสิเพลงใหม่เนี่ยท่านี้อะไร
ครับผมฝากเพลงใหม่ของเราด้วยนะครับฝากทุกเพลงเลยโปรเจกต์มาปล่อยเพลงไปแล้วกับเพลงที่มีชื่อว่าคันปาก
ให้พูดได้ไหมถ้าเธอไม่ไหวเก็บเอาไว้เดี๋ยวไม่สบาย
นะครับผมแล้วก็อีกเพลงนึงที่เพิ่งปล่อยออกมาก็คือเพลงที่ทำร่วมกับน้องเมจิชื่อเพลงว่าหายใจนะครับผม
หายใจตื่นมาเมื่อไรก็ชอบเธอ
สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลย
ถ้าอยากเล่น challenge ก็ไปดูใน TikTok ค่ะชื่อเพลงว่าหายใจ
แล้วก็ใส่แฮชแท็กให้ด้วยกับหายใจ challenge แล้วก็หายใจ I miss you
และนี่คืออีกหนึ่งสมาชิกจากโปรเจกต์มันนะคะ เมื่อกี้คุณเจลได้ฝากเพลง หายใจไปแล้ว นี่คืออีกหนึ่งคนที่อยู่ในเพลงหายใจนะคะตอนนี้ต้องรีบปล่อยพี่แตมไปแล้วนะคะ ฝากเพลงหายใจกับพี่แตมด้วยเพราะว่าพี่แตมตอนนี้เก่งกระเด็นนะคะเราจะลาไปด้วยท่าเพลงหายใจแล้วไปเจอกันข้างล่างได้เลยค่ะ
เก่งนะเนี่ย
และนี่คือศิลปินอีกหนึ่ง line up ที่มาในวันนี้นะคะ มีคนบีบหรือยัง
มีแล้ว
เธอคือคนสุดท้ายที่ฉันต้องมาบีบในวันนี้วันนี้ร้องกี่เพลงคะ
วันนี้ผมก็ร้องโดยรวมนะครับประมาณ 15 นาทีครับ
โดยรวมประมาณ 15 นาที ถามว่าร้องกี่เพลงตอบโดยรวม 15 นาทีนี่คือคุณคอปเตอร์พันวัฒน์ของจริง มันมีคิวอะไรบ้างมีร้องสองเพลงแรกแล้ว
ร้องสองเพลงแรกแล้วก็คุยกับคนดู
คุยกับคนดู
คุยกับตัวเองก็ได้ถ้าใครคนดูไม่ได้คุยด้วย
แล้วตอนนั้น
ก็ร้องอีกสองเพลง
ร้องสองเพลงแล้วจะต้อง
แล้วก็หนีเลยเพราะเดี๋ยวพิธีกรจะขึ้นมาสัมภาษณ์
แล้วเธอขึ้นเหรอไม่หน้าแต่งมาไหม
อย่างนี้แหละ
ก็หล่อเลียวไงแม่ไม่เข้าใจ
เราหล่อเรียวๆอีกเลยเหรอ
ยังไงรบกวนนะครับผมก็ฝากแบบว่าคนที่ได้ดู vlog นี้นะครับผมฝากกดดันเจ้าของช่องนะเจ้าของคลิปด้วยว่าแบบให้เปลี่ยนกล้อง vlog ตัวเองได้แล้วนะครับผมก็ไม่ใช่กล้องที่ดีเท่าไหร่ในการถ่าย vlog นะครับยังไงก็ณปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายรุ่นหลายตัวนะครับผมที่สามารถอัปเดตได้นะครับก็เปลี่ยนสักทีนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพี่ปิวด้วยนะครับผมครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายค่ะรักสุดๆ
เอาไปเร็วไปเร็ว
พร้อมค่ะพร้อมค่ะพร้อม
พร้อมไหมคะน้องๆ
พร้อมมากครับพร้อมซะยิ่งกว่าพร้อมอีก
เป็นไงบ้าง
ครับ ต้องไปต่อแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ย เหนื่อยมากเลยค่ะแล้วก็ร้อนด้วยแต่ว่า
เลยเยอะไหมเลยเยอะไหม
เหลืออีกเยอะเลยเตรียมตัวได้เลยเธอรอดูได้เลย
เมื่อกี้คือฉันอะไปซ้อมกับเยเบนมา ก็คือเยเบนเขาอยากร้องเพลงในตำนานของวงฉัน
นั่นก็คือเพลง
ฟ้า SP5 สุดหัวใจ
โดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทัน
โอเคฉันก็คิดว่ามันคงอยู่ในแบบกระแสจิตเส้นเลือดอะไรก็ตามแต่เราก็ไม่ได้ซ้อมเพลงนี้แล้วก็วันนั้นอะที่นัดซ้อมปุ๊บฉันก็แบบเฮ้ยเปิดทวนหน่อยดีกว่าฉันก็เปิด backing track มาร้อง เชี่ยเนื้อ หายไปจากหัวเลยเนื้อแบบลืมหมดสักพักหนึ่งไปถึงหน้างานน้องเบนเขาก็ชวนเต้นด้วยนิดนึงใช่ไหมฉันก็คิดว่าเฮ้ยโอ้โหฉันแม่ง main dance
มันได้อยู่แล้ว
มันได้อยู่แล้วสักพักหนึ่งเชี่ยท่าเริ่มยังไงวะแบบ ลืมหมดเลย
งั้นทวนท่าก่อนโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ ไหมมารับกัน นี่ค่ะแฟนคลับ 85
อุ๊ย
เดี๋ยวรอดูงานว่าเป็นยังไง
หนึ่งสองสาม
ต่อไปเป็นเพลง Spark ที่คอปเตอร์จะ featuring กับพี่เบนเข้าขวัญเดี๋ยวจะมาแบบอ่ะอ่ะอ่ะไปด้วยกันแล้วมาดูว่าเป็นยังไง
เออ
ไม่เป็นไรนะคะ เมื่อกี้ได้ที่เท่าไหร่คะ
ได้ที่7ครับ
ได้ที่7แต่ว่าได้ของไหม
ไม่ได้ครับ
มันมาแล้วความสามารถมันได้แล้ว
ใช่ความสามารถเรามันได้แล้ว
แต่ว่าดวงเรามันยังไม่ได้
พอดีมีคนสกัดดวงไปนิดนึงล้อเล่นเราเป็นสีสันแล้ว
เป็นสีสันเป็นคอนเทนต์
ใช่แต่โปรดจงรู้ไว้เราตอบคำถามเก่ง
ตอบคำถามเก่งแต่ไม่เป็นไรต่อให้ลูกไม่ได้ในงานนี้เดี๋ยวซื้อฝากลูกเอง
ครับพูดแล้วนะทุกคนนะครับจำไว้นะครับ มีคนจะซื้อให้
ฝากลูกฉันรักลูกฉัน
ขอลาบูบู V2 ให้ผมได้เลย
ข้างหลังมีคนอยากได้ทุกคน
ขอเลยนะคะ
ลาบูบู V2 ให้ผมหน่อย
ตัวหนึ่ง
ตัวเองยังกดไม่ได้เลยค่ะนี่คือนักจุ่มนะคะถ้าใครที่อยากจะ support ลูกชายดิฉันนะคะสามารถส่งของขวัญไปให้ลูกชายดิฉันได้ นี่คือเพลงที่ชอบมากเราจะมาร้องไปพร้อมๆกันกับเบนข้าวขวัญ
ถ้าเธอยังรักเรา
พี่ถ่าย vlog ติดพวกหนูปะเนี่ย
ถ้าไม่
ว่าไง ไม่มีเสียงแล้วเสียงหมดแล้วนะจ๊ะนี่คือช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วแล้วก็จะเหลือ I'm a Loser อีกหนึ่งเพลงเดี๋ยวให้ไปดูว่า I'm a Loser มันขนาดไหน
เป็นไงคะแม่
เป็นยังไงบ้างคะคุณพลดวันนี้
ครับผมก็ผ่านพ้นไปด้วยดีฮะก็เป็น project ที่อยู่กับมันมานาน
พอใจไหมวันนี้พอใจไหม
สุดๆฮะแบบจะไม่ใช่พี่ปิวไปได้ยังไง หรือว่างานหน้าถ้าเป็น MC คู่ เอ้ย
มันก็ต้องเป็นแบบว่าไปมากับแฟนพลดหรือเปล่า
ได้ไหม
สักหนึ่งแมทสักหนึ่งแมท
สักหนึ่งแม่สักหนึ่งแม่จ้างหน่อยครับผม
เดี๋ยวจะ
เข้าได้
ต้องบอกเลยว่าวันนี้เห็นความตั้งใจพิธีกรทุกส่วนอ่ะพี่แฟรงค์เป็นคนบีบนี่เอง
มา
คือต้องบอกเลยว่าเป็นแบบ ผู้ประติดประต่อทุกสิ่งอย่าง
on detail สุดๆขอบคุณครับผม
สุดๆฝากพี่แฟงไว้ด้วยถ้ามีโปรเจกต์อะไรก็คือไม่ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ทำหมดครับผม
ทำหมดนะจ๊ะเก่งมากวันนี้ตบมือให้ตัวเอง
ครับผม ขอบคุณพี่ปิวมากๆเลยครับ ไว้รอบหน้าก็จะเป็นพี่ปิวอีก เฮ้ย
ขอพูดแล้วนะ
ฮัลโหลพี่เบส ได้เราก็นะคะ
จบแล้วกับ Qwin Hideout Showcase เป็นยังไงบ้างวันนี้น้องสาว
ขอบคุณทุกคนมากรู้สึกแบบมันตื่นเต้นมากคนมันมาเยอะกว่าที่คิดมากๆคืออะไรหลาย ๆ อย่างวันนี้มันทำให้รู้สึกว่าเออเนี่ยมันคืองานใหญ่สำหรับเรามากๆจริงๆอะไรเงี้ยขอบคุณพี่ฟิวมากที่มาช่วย
ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ทุกคนแบบมาด้วยความรักจริงๆแล้วเห็นแบบเพื่อนๆศิลปินที่มา support ทุกคนแบบ
ใช่ค่ะ
ช็อตสุดท้ายจนเห็นมีใครมีแบบ มันรู้สึกยังไงมันรู้สึกยังไง
มันรู้สึกว่าแบบมันซึ้งมากที่ทุกคนมาอะไรเงี้ยแล้วก็คืองานนี้มันเหนื่อยมากค่ะหมายถึงว่าทีมควีนเหนื่อยมากแล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันผ่านอะไรได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกเลยว่ามันปังมากจริงๆนะคะแล้วก็รอ support น้องสาวคนนี้เสมอฝากเพลงสุดท้ายกันนะฝากเพลงล่าสุด
ค่ะเพลงเข้าใจแต่ไม่เข้าใจนะคะ
ฉันเข้าใจ ว่าเธอยังรักเขา
สามารถรับชม MV ได้แล้วทางช่อง YouTube Qwin Label ค่ะ
นะคะถ้าใครที่ติดตามเป็นข้าวขวัญก็สามารถไปฟังเพลงได้ในทุกแพลตฟอร์มเลยนะจ๊ะทุกคนวันนี้จบแล้ว1วันกับ
ได้ค่ะ
vlog ตั้งแต่ตอนแต่งหน้าทำผมเดินลงมานะคะจนเห็นออกมาเป็นแบบว่า showcase ที่ดีขนาดนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปเราเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปให้ด้วยนะคะฝากเป็นข้าวขวัญไปด้วยค่ะ